ไหนใครมีกรอบพระที่ขึ้นสีแดงตามขอบแบบนี้บ้างคะขอดูหน่อยค่ะ วันนี้ซอจะมาสอนวิธีในการขจัดคราบที่ขึ้นแดงแบบนี้ด้วยการใช้ผ้าวิบวับง่ายๆเลยค่ะ นำผ้าออกมาขัดถูกับบริเวณที่ขึ้นสีแดงหรือขึ้นสีแบบนี้หรือขึ้นสีรุ้งค่ะ ขัดขัดถูถูจนมันหายแดงหายดำแล้วขึ้นเงาออร่าแบบนี้เฮ้ยหายไปไหนแดงเมื่อสักครู่นี้เอามาดูกันใหม่ดำดำแดงแดงแบบนี้นะคะ เกิดจากคราบเหงื่อคราบรอยของน้ำยาประสาน ไม่ได้มีปัญหาต่อเปอร์เซ็นต์ทองอย่างใด อย่าเพิ่งกังวลไปค่ะวิธีในการทำความสะอาดง่ายๆ ใช้ผ้าวิบวับเช็ดแบบนี้เลย ขัดขัดและถูผ้าวิบวับผืนนี้นะคะ เป็นผ้าที่ชุบทองคำขาวค่ะให้ขัดถูเพื่อให้เกิดความเงาและขจัดคราบที่เป็นสีแดงสีดำขึ้นแบบนี้ค่ะ ขัดได้ทั้งตัวเลสตัวทอง ตัวเงินตัวนาคที่มีความมันเงา ไหนที่เป็นพื้นทรายไม่แนะนำให้ขัดนะคะ หรือถ้าเป็นเลสที่มีผิวเป็นแบบการฝังเพชรก็ไม่แนะนำให้ขัดบนหน้าเพชรค่ะการกรอบทุกประเภทสามารถขัดได้เลย ยกเว้นส่วนที่เป็นซาตินหรือทรายค่ะมือก็จะออกแบบเลอะๆนิดนึงนะ แต่ว่าสามารถทำความสะอาดได้ค่ะ แดงความดำคราบต่างๆ ที่เกิดจากคราบเหงื่อคราบขี้ไคลหรือคราบรอยน้ำยาประสานก็จะหายไปแหวนใครที่ขึ้นแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจสร้อยใครที่ขึ้นแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจเลี่ยมใครที่ขึ้นแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจค่ะบอกก่อนเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดแบบนี้เกิดขึ้นได้กับกรอบพระและงานเลี่ยมทุกชนิดต้องมาดูกันอีกทีนึงค่ะวิบวับหน้าตายังไงแบบนี้เลย ซื้อที่ไหนที่ร้านเราเองจ้า หรือจะเป็นแอปส้มหรือแอปฟ้าก็มีเหมือนกันค่ะนอกจากลูกค้ามาซื้อกิ๊บล็อกเสริมตะกรุดหลังแล้วซอยังขัดให้ฟรีอีกด้วยสำหรับรอยที่เป็นคราบแดงคราบดำแบบนี้ลูกค้าติดใจขอซื้อกลับไป1ผืน 129 บาทเอง TikTok แอปช้อปปิ้งของเราก็มีนะอยู่ที่หน้า TikTok โปรไฟล์เลยขอบคุณลูกค้ามากๆที่มาจัดเต็มกันที่ร้านของเรานะคะ